ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ ก็คือเราจะพิจารณาว่าจากโจทย์เนี่ยกำหนดให้ f ลบสามเนี่ยเท่ากับ ห้าสิบสาม นะคะ โดยเราจะทำการหาจุดสูงสุดสัมพัทธ์ก่อนค่ะ โดยเราจะนำ f dash x เท่ากับลบ สามเอ็กซ์ กำลังสองลบ ยี่สิบสี่เอ็กซ์ ลบ สี่สิบห้า ค่ะ จากนั้นเราดึงลบสามออกมา ตัวข้างในก็จะเหลือ x กำลังสองบวก แปดเอ็กซ์ บวก สิบห้า จากนั้นตัวนี้เนี่ยเราสามารถแยกวงเล็บได้เป็น x บวกห้าและ x บวกสามค่ะ จากนั้นเราก็เอา f ลบสามเท่ากับ ห้าสิบสาม เนี่ย เราจะแทนลบสามเข้าไปในนี้ ในนี้ ในนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราแทนเข้าไปจะเพื่อหาค่า c ค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราคิดออกมาเนี่ย เราจะได้ค่า c เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ดังนั้น fc ของเราก็จะแทน c เท่ากับลบหนึ่งไปค่ะ เมื่อแทน c เท่ากับลบหนึ่งไป เราจะได้ fc เท่ากับ สามสิบสาม ข้อนี้จึงตอบ สามสิบสาม ค่ะ